สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอ ขายนะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลคำตโนด อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ ติดถนนลาดยางนะครับทางหลวงชนบทนะครับเข้าไปยังชุมชน เข้าไปยังหมู่บ้านได้หลายหมู่บ้านนะครับเส้นนี้ นะครับ อยู่ในชุมชนครับแปลงนี้จากตรงนี้ออกไปถนนทางหลวงหมายเลข33นะครับถนนสุวรรณสอนระยะทางประมาณ200เมตรเท่านั้น การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ แปลงที่ต้องการขายแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้เลย นะที่มีลวดหนาม นะมีเสา ล้อมลวดหนามไว้เรียบร้อยครับเหลือทำประตูทางเข้า เดี๋ยวธาราพาทุกท่านเข้าไปชมสภาพแวดล้อมด้านในนะครับ แนวเขตนะครับตั้งแต่เสานี้นะครับแล้วก็ตัดขึ้นไป ชนยังกำแพง นะครับเป็นกำแพงของเราสร้างนะครับตรงนี้ เป็นกำแพงของแปลง1ไร่1งาน49ตารางวาสร้างครับ นะครับที่ถมแล้วนะครับ ด้านในนั้นมีสิ่งปลูกสร้างอยู่2หลังนะครับเราขายยก พร้อมพื้นที่พร้อมสวนให้ทุกอย่างเลยนะครับในพื้นที่ตรงนี้ รับเข้ามาก็จะมาเจอ โดมนะครับ ผักไฮโดรโปนิก นะผักบุ้งนะฮะผักบุ้งนี่ครับผักปลอดสารพิษ นะฮะตรงนี้ เจ้าของเป็น ราชการครูนะครับรับราชการครูนะครับตรงนี้ ที่ต้องการขายเพราะว่าต้องการย้ายนะครับสวนไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับปลูกทุกอย่างเลยนะครับ อาจารย์เขาปลูกไว้ตั้งแต่นี่ครับ มะเขือพวง มะนาว นะครับ หน้ากว้างประมาณ16เมตรนะครับตรงนี้ เดี๋ยวทาราให้ดูรูปแปลงก่อนนะครับเดี๋ยว ดูรูปแปลงนะฮะ นะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะ คอขวดนะครับ ที่ถุงเงินนะครับตรงนี้นะฮะ ที่ถุงเงินหน้ากว้างประมาณ16เมตรนะครับ แล้วก็ ลึกยาวลงมานะครับ ตามรูปโฉนดเลยนะฮะตรงนี้โฉนดคุดแดงนส4จครับ มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ด้านใน2หลัง ที่ตรงนี้ถมสูงนะครับเป็นที่เนินเลยนะครับน้ำไม่ท่วมครับพื้นที่ตรงนี้ตำบลคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวครับมาขยักตรงนี้ครับ แล้วก็ไปตามแนวกำแพงเลย รั้วรอบขอบชิด ครับแปลงนี้แล้วก็ภายในแปลงนั้นปลูก ผัก ปลูกผลไม้ไว้เต็มเลย เนี่ยครับ ตรงนี้น่าจะเป็น นาข้าว ย่อมๆนะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับมีพื้นที่1 ไร่ 1 งานเนี่ยนะครับปลูก พืชผักสวนครัวนะครับ เก็บรับประทานไม่ต้องไปซื้อนะครับเนี่ยครับปลูกพริกครับตรงนี้ นี่ครับปลูกพริก อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบ ดอกแค นะตรงนี้ครับ นี่เป็น สวนบวบครับ สวนบวบ สวนบวบสวนกระเจี๊ยบ เศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับแปลงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นมะระครับ เป็นมะระ ระบบน้ำนะครับ ทางเจ้าของที่ทำระบบสปริงเกอร์ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้ นี่สวนดอกแคครับ มีทุเรียน นะทุเรียนก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับ และก็ผักหวานนะฮะตรงนี้ ผักหวานป่านะครับ เก็บยอดได้เลยครับตรงนี้ ปลูกเต็มพื้นที่เลยนะครับ เป็นพืชผักสวนครัวครับนี่ครับยอดผักหวานนะครับใครไม่เคยเห็นนะฮะ ผักหวานป่า นะฮะ โครงสร้างนะครับเรามาดูโครงสร้าง สองหลังนะครับ โอ้ ครับโครงสร้างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาเดินไปชมนะครับโครงสร้างแล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ โอ้มี นี่ความอุดมสมบูรณ์นะครับตำบลคำตโนดมีไข่ปลาด้วยนะฮะเนี่ยไข่ไก่ปลาครับไข่ไก่ปลา แน่นอนเลยนะครับตรงนี้ อยู่ในชุมชนนะครับห่างจากถนนสุวรรณสอนเพียง200 เมตรเท่านั้น ครับตรงนี้ห่างจาก ศูนย์ราชการประจำอำเภอประจันตคามครับประมาณ4 กิโลเมตรครับสผอ.โรงพยาบาลนะครับที่ว่าการอำเภอประจันตคามครับจากตรงนี้เดินทางไปประมาณ4 กิโลเมตรเท่านั้น ครับมะละกอ พริกมะม่วง ครับมีหมดเลยครับ เรียกได้ว่านะครับพื้นที่1 ไร่ 1 งาน 49 ตารางวานี่นะครับ ทางอาจารย์นี้ปลูกเต็มพื้นที่เลยเนี่ยครับทุเรียนนะฮะ ทุเรียน เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับที่ทาง นะครับเจ้าของที่นะครับวางแผนที่จะสร้างนะครับตรงนี้นะครับเป็นโครงสร้างบ้าน2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับที่จอดรถ2พื้นที่ นะฮะตรงนี้1หลังนะครับ แล้วก็ฝั่ง อีกด้านหนึ่งก็เป็น1หลังนะครับคือจะแบ่งกันแบ่งแยกเลยนะฮะสามารถทำเป็นห้องพักห้องเช่าเป็นรีสอร์ทได้เลยตรงนี้นะครับ พัฒนาออกไปอีกนะครับฝั่งที่ ยังมีพื้นที่เศษตรงนี้ พัฒนาได้ครับ โครงสร้างตัวนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถพาพัฒนาเพิ่มเติมได้เลยครับ นี่ เป็นบ้าน ถ้าเป็นเปรียบเสมือนมากก็เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะฮะ1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ที่จอดรถ1ห้องโถงนะครับตรงนี้ ครับเข้ามานี่ครับต้นกระท้อนนะฮะ ต้นกระท้อน นะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจที่จะเข้ามาชมนะครับติดต่อธาราเข้ามาได้นะฮะ หรือว่าท่านต้องการที่จะมาพักอาศัยเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยหลังด้านหน้าธาราตรงนี้นะครับปรับปรุงอีกนะครับต่อเติมอีกปรับงบประมาณ 5-6 หมื่นนะครับเข้าอยู่ได้เลยครับ นะฮะติดกระจกแล้วก็นำแอร์มาติดตั้งนะฮะตรงนี้ นี่เป็นพื้นที่อีกหนึ่งหลังนะครับเราพัฒนาตรงนี้ก่อนนะครับก่อน แล้วก็รองบประมาณไปพัฒนาหลังใหญ่ก็ได้ครับเนี่ยนะ ตรงนี้ก็มีห้องครัวนะครับ ห้องครัวห้องโถงเนี่ยครับห้องนอนก็ได้ครับตรงเนี้ยเนี่ย เป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับ นะ ห้องน้ำในตัว พื้นที่ตรงนี้นะครับมีระบบน้ำ2ระบบนะฮะเราเจาะบาดาล นะฮะใช้ระบบปั๊มแล้วก็ด้านหน้าแปลงนะฮะมีน้ำประปา นะ น้ำประปาต่อสาย2ระบบนะครับ นะฮะท้ายแปลงนะครับ อาจารย์พัฒนาเป็น สวน พืชผักกินได้นะฮะแล้วก็พืชผัก แล้วก็ต้นไม้ที่ยืนต้นนะฮะมะฮอกกานีเนี่ยครับ ถ้าเรามีพื้นที่เยอะๆเราสามารถที่จะล้อมไปปลูก ได้ครับหรือว่าจะปล่อยให้โต นะฮะไปตาม พื้นที่ก็ได้ครับนี่ฮะมี อันนี้เป็น สะเลามาเด นะครับ น่าจะใช่ นะฮะ กินกับน้ำพริกกินกับลาบกับก้อยนะฮะตรงนี้นะฮะ มีขี้เหล็กนะครับมีสะเดา นะครับแปลงข้างเคียงเนี่ยครับ นะครับดูต้นเงาะ ปลูกเงาะได้ผลนะครับออกลูกเต็มเลยนะตรงนี้แปลงนี้ นะครับเจ้าของที่นะฮะกำลังตัดแต่งกิ่ง <laughs> สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับเจ้าของที่นะครับใจดีนะครับให้ทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ผักแต้วนะครับ ปลูกทุกอย่างเลยนะอาจารย์ ปลูกทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่างเลยเสม็ดก็มี
ครับ
มะเขือพวง
มะเขือพวง เนี่ยครับ
ไผ่ต้นยาง
สเม็ก เสม็ด ผักเม็กนะครับ มีผักติ้วผักแต้วนะครับกินกับน้ำพริก นะ ชะมวงโอ้มีทุกอย่างนะครับพื้นที่ตรงนี้ ด้านหลังมี ไผ่นะครับแล้วก็มีขี้เหล็กนะ ครับ รั้วรอบขอบชิด ราคานี้นะครับลองแวะมาชมได้ครับ ทุกท่านผมคิดว่าเหมาะแล้วนะฮะ มีบ้านพักอาศัย มีบ้านพักอาศัยแล้วก็ มีสวนป่าด้านท้ายเนี่ยครับไอเดียน่าจะพัฒนาเป็นสวนป่าเนี่ยครับมีต้นยางนา นะฮะแบ่งเป็นโซนนะฮะแบ่งแยกเป็นโซนโซนนี้เป็นโซนที่ พืชผักเก็บกินได้แล้วก็โซนนี้เป็นโซนที่เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ต้นยางนาถ้าโตขึ้นเนี่ยครับใบร่วงลงพื้น นะครับมี เห็ดงอกนะฮะเห็ดโคลนเห็ด ละโงกนะครับเก็บกินได้ครับนี่ครับขี้เหล็ก ยอดทานได้ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับทางอาจารย์นำต้นดอกกระเจียวนะครับมาปลูกไว้เต็มเลยนะฮะเนื้อที่ประมาณ2งานนะครับ ถ้าฤดูฝนนะครับหน้าฤดูดอกกระเจียวออกเนี่ยนะครับ ตรงนี้นั้น เต็มแน่นอนนะครับดอกสีชมพู เต็มแน่นอนฮะดอกกระเจียวกินได้ครับเป็นพืชสมุนไพร นะฝั่งนี้เป็นมะค่าโมง ครับ นะครับระบบน้ำนะครับสปริงเกอร์ รอบเลยอยากกินหน่อไม้นะครับเดินมาท้ายแปลง นะครับมีหน่อไม้อยากใช้ไม้ไผ่ก็มาตัดเอานะครับตรงนี้ โอ้สุดคุ้มครับราคานี้ เนี่ยครับ ผักแพรว โอ้ใบชาพู ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้อาจารย์จัดครบเซตเลยนะฮะ นี่ครับด้านหลังของบ้าน หลังเล็กนะฮะตรงนี้ พัฒนาเป็นซุ้มกาแฟได้ครับเป็นร้านขายกาแฟเป็นจุดเช็คอิน นะเชิง ท่องเที่ยวเชิงศึกษาเนี่ยครับ ปลูกเยอะๆนะครับแล้วก็มี เป็นศูนย์ศึกษานะครับเกษตร พอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่นะพื้นที่1 ไร่ปลูกทุกอย่างนะครับตรงนี้ ครับสำหรับวันนี้นะครับธาราพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ ตำบลคำตโนดนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเนื้อที่1 ไร่ 1 งาน 49 ตารางวาครับมี บ้าน2 หลังนะครับ หลังนี้นะครับเป็นหลังเล็ก นะใช้งบประมาณปรับปรุงประมาณ 60,000 อยู่ได้เลยนะครับส่วนอีก1หลังนั้น นะครับมีโครงสร้างที่ทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นำ ผนังฝ้าไฟประตูหน้าต่างมาติดตั้งทาสีใหม่ ก็ได้บ้านหลังงามแล้วนะครับตรงนี้ ธาราสังหาปราจีนครับพาทุกท่านเข้าชม ไว้เพียงเท่านี้นะฮะสนใจติดต่อสอบถาม เข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ 086018 3 ตัวต่อด้วย 56 0860188856 ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่จะพาทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้ ครับพื้นที่ตำบลคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องธาราสังหาปราจีน ไว้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรนะครับก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องครับไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ